เอาเลย
อุ้ยปานกบผู้
แต่หลายเติบแล้วเนาะ เอ้ยตัวไงใส่เห็นเด้อครับตัวนี้ ตัวไงเนาะท่านเฮ้ แล่นพุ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 ่น เอาเบิ้งบาดนี่ ท่านบ่ เอา FC มันก็ขอมาครับให้ไต่เขียดอยากเบิ้ง มาและเด้อครับมื้อนี้เห็นบ่ล่ะลูก ได้บ่
ปึ๊บ
ตัวหนึ่ง
ได้ละ
ใกล้ๆกันเลย
ว้าตัวใหญ่ครับ
ขาลงมาเอาใส่ขวด เอาสวัสดีครับเลย พาลูกชายมานำเด้อครับมื้อนี้ อ่ะพี่แม่
สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจากมื้อนี้กะมาไต่เขียดเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาหาเลาะทงเลาะทาเนาะ
จ้า
ครับผมหลงแข่งหาหลมขาสอดครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่า มื้อนี้พาไปไต่เขียดครับผมไปลุยเลยครับ
ไปจ้า
ครับผมให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผมนี่ครับบรรยากาศทงไฮ่ทงนา ครับแม่กับลูกมันก็เงี่ยงหาครับผมก็เงี่ยงคือกัน คอยเงี่ยงไปในกันไฮ่กันหน้านี่แหละครับ โอ้ลูกชายก็จับเป็นอยู่เด้อครับ ตัวที่เดี๋ยวเท่าไรเด้อ ตัวที่สามเนาะ ไปดูต่อครับผมนั่นนั่นน้ำน้ำ นั่นเห็นแต่ตาน่ะ นี่ เห็นตะโมแน่ มันส่วนเฟื่องบ่ มันจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ยังให้เบิ่งก่อน เออนี่ละลงนี่ละนี่ มันลงหูบ่หำ นี่นี่นี่ยังอยู่นี่ คุบเออนั่นละนั่นละ ตัวผมงามเลยเนาะ โอ้ มีบ่ทางไหน ระวังเต็นเอาเลยสั้นลงแน่ เออ
เขียดขาขำเนาะจ้ะ
แม่นครับ ขาเหลืองอ้อยห้อย ปั๊บ โอ้บ่ทันครับ เห็นบ่ล่ะ ได้บ่อีแม่
จ้ะ นี่เลย
<laughs>
เนี่ย
เขียดเหี่ยวใช่ขา อยู่ทางไหนบาดนี่
พี่ขวกๆมัน
ไปพุ่นบ่
ก็เขียดซะพอ
เขียดมันเหี่ยวใส่ขาผมอยู่ โอ้ยไปทางไหนเนาะบาดนี่
เขียด
อ้าว ครับผมตอนนี้อยู่ในป่าขี้ไถเด้อครับ เขียดบ่น้องเพ่น
เขียด
อ้าว ใส่ เขียดตะโมเดี๋ยวเด้อแม่ใหญ่เบิ่งก่อนเด้ออีแม่เด้อ
ยาแห้งยาแห้ง
นี่ FC เบิ่งก่อนอ่ะฮุบบาด ปั๊บ ตัวนี้ก็ใส่ได้อยู่นี่
ปั๊บ
โอ้เหี่ยวแตกจาก <laughs> เหี่ยวแตกจากเลย ปั๊บผมคูบเองครับตัวนี้ ได้บ่ โซ่เนี่ย
นี่เด้อ
ฮะ
นี่ตัวนึง มานี่
ใส่ ผมก็เห็นไว้ตัวหนึ่งจักสียั่งจักบ่ ฮะ
ปุ๊บเลยบ่
คูบโหลด
นี่
น้องเพชร นี่เท่า เป็นแปดเลยนี่ เดี๋ยวพ่อเห็นไหมไงเบิ่งก่อน FC เบิ่งก่อนอ้าวฮุบฮุบ เอ้ยตัวไง แม่นบ่น้องเพชร มื้อนี้คือสิสมานแต่เว้นแต่มื้อนี้ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้ ส่งสิมานแล้วเด้มื้อนี้
ทำท่าสิโดดขึ้น
เปลี่ยนงานเลยครับ เดี๋ยว
อุ้ยตัวใหญ่ขนาด
โอ้ยเนาะ
นี่ตาเหลือเหมาเหมา
ปาดตัว
ทุบ
อ้าวฮุบ
น่ะ
เหี่ยวบ่
หัวยังสิอยากให้เหี่ยว
เหี่ยวแตกชักๆ เดี๋ยวน้องเพื่อนเดี๋ยวนำตัวนี้ก่อนเต้นแล้วนี่ อย่าโดดอย่าโดดลัดไม่ห้ามลัด นี่ คุบคุบ ได้บ่ลูก โซ่เนี่ย นี่ น้าแม่บ่ ใช่แม่ โอ้ โรงงานกีไทยอีกแล้วครับ ยังลบหน้าลบหลังก่อนตวง
เขียดกำลังออกบ่อ้าย
นี่ ฮะ
กำลังออกบ่
ให้ออกเนี่ย พอได้ไปต้มสั่ว เดี๋ยวดู อ้าวคุบ
น่ะเขียดหน่อยก็มา
เฮ
ปาด้
ย
เขียดข้าคำ
ขาเรื่องอะไรหอยอยู่ เขียดบ่น้องเพ่น
เขียดเดี๋ยว
โอ้เอาทั้งตรงเอาทั้งเกียดเลยตัวนี้ คุบให้แน่
ได้ละ
ปั๊บ
นี่จับจับ
บ่ทันนี่ มันเต้นไว้เด้อ ต้องเอาไว้ก่อน เท่า นั่งขางกันแท้นั่นลูก นั่นที่ล่ะ ได้บ่ เอาใส่ ว่ามันข้างหลังกับแม่นเดี๋ยวพอเบิ่งก่อน ตัวหนึ่งครับผม ทำท่าสิเต็ดแล้วนี่ เดี๋ยวกันเด้อ 1 2 3ปั๊บ ปั๊บ ระวังนะระวังหลุดมือ หมอบแล้วท่าหมอบแล้ว หมอบแล้ว แต่แท้แน่นอนกันหมอบเนี่ยนี่ ก่อนยังไงก่อน น้องเพ่นเดือนครับผมก็เลยลงมา ยังอยู่บ่
หมอบเจอเลย
เอา
ปั๊บ
ปั๊บ ตัวนี้กำลังสีโดดครับปึ๊บ เห็นเต็นไปทางนี้ตัวหนึ่งทางนี้ เดี๋ยวผมสินำหาเบิ่งก่อน
จ้ะ
บ่เห็นครับผม
ดูจังสิ
น้องเพ่นเห็นเลย
อ้าวเห็น
คันในก่อนขีดไทยนี่เลี้ยงตายากเด้อครับ
เห็นแล้วบ่
เอาเห็นเลย หัวแดงเนาะเพิ่นนี่
แม่ ถ้า
หัวแดงจึ้งคืง ในจังสี่นี่หายากครับคันฝนตกจังสิเงย เพิ่นไต่โตได้อยู่ครับคันแนวนี่ คันไต่ตานี่ยากๆแน่ครับผมในก่อนขี้ไถเนี่ยในป่าขี้ไถ บอกแล้วก็เห็นแล้วครับนี่ ก็สิโมบเนี่ยมากก็สิบ่เห็นเพราะว่าบางก่อนขี้ไถครับผม ไต่ตาสิยากแน่ น้องเพ่นเห็นครับ
โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา ท่านบ่ ท่านบ่ <laughs> ท่านบ่ ไหนล่ะ <laughs> ยังท่านอยู่ ไหน ตัวใหญ่ปานไหนคือไหวแท้ <laughs> ลูกชายครับตัวนี้เอา เพิ่นนี่เฮ็ดหวาดเสียวตลอดได้เพิ่นนี่ จับบ่ได้เฮ็ดโชโยออกมาเลย <laughs> คือสิได้แล่นอยู่เลยนี่ มีเท้าตัวหนึงเท้า นี่พอคุบเบิ่ง แม่มันก็เอื้อนแล้วเอ้าคุบ เห็นบ่นั่นน้ำไฟพอน่ะเอื้อนนั่นล่ะ แม่นบ่เท้า อ้าวน้องเพ่นก็เอื้อนครับผม โลโลเล่ๆอยู่ ฮะฮะ หาลูกฮะ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ <laughs> บัดหาพ่อแม่เฒ่าพ่อได้หาให้กินแน่ ย่ามอยาก <laughs> ย่ามเฒ่ามา ให้ลูกชายแล้วมาหาให้กินเนาะใช่ละเฒ่า เอาอีแม่
ตัวงาม
ลูกชายแล้วมาไต่ให้กิน อยากกินออมเขียดก็ไปไต่เขียดในเท้าพ่อได้ว่าตัวละ ปึ๊บ ลูกเพิ่น ไต่ ผมก็ไต่คือกัน <laughs> เป็นคนชุดไต่ครับผม
สามตัวแล้ว
สามแล้วบ่
นะ
ไทย
ตัวบักไง
เดี๋ยว
เป็นตะปีกแสบ
ดูข้างๆบ่ห้อยนี่บ่อ้าวคุบ ไทยตัวหนึ่ง
นั่น
ไทยน้องเพิ่น
นั่น
โอ้นี่ คือสิมานเด้เอาลูกชายมานำ
อืม
สายกลางเด้อครับ ครับวันเสาร์ครับผมมื้อนี้
ไปจับ
แรงวันเสาร์แต่ว่า ไทยละหำ โอ้นางเฝ้าเลย พาลูกชายมาเลาะอ่ะปุ๊บอีพ่อ เรียนเก่งอยู่ครับผู้นี้ แน่นอนอยู่เรื่องเรียน แม่นว่าน้องเพ่น เอาเดี๋ยว ยางไว้บ่ได้ครับก่อนกี่ไทย โอ้ บ่เห็นแล้วกะลีเนี่ยนี่
บ่เห็นบ่
บ่เอ้า คันไต่ตาเห็นอยู่คันไต่ตัวนี่
ไม่ใช่
บ่เก่งปานใด ลูกชายเห็นเด้อครับตัวนี้ ตัวใหญ่เนาะท่านเฮ้ แล่นพุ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 ่น เอาเบิ่งบาดนี่ ทันบ่ เอา FC มันก็ขอมาครับให้ไต่เขียดอยากเบิ่ง มาและเด้อครับมื้อนี้เห็นบ่ล่ะลูก ได้บ่ ได้ล่ะ โอ้ยเนาะ ไอ้โอ้ยตัวบ่งามเลยไป เห็นแต่ตูดเพิ่น ได้บ่เนาะ นี่ครับ ลูกชายครับพ่อตัวนี้ เอาเลย
เอ้ยปานกบผู
แต่หลายเติบแล้วเนาะ ไป ครับผมไต่ไปไต่มากะใช้เวลาหลายโดนเติบแล้วครับ กะ มางานบ่ได้ไถเลย กะสิอวยแล้วเด้อครับบาดนี้ น้องเพ่น มาสรุป ยอดได้ยอดหมาน หมานบ่มาลูกชาย ละ ได้ลูก วางลงวางลง ได้ซ้ำนี้แล้วครับผม
หลายเติบ
พอลงมา ครับก็ได้หลายเติบอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ก็สิได้สัวบักใหญ่นั่นล่ะออมก็ได้เนาะ
แม่น
ออมใส่ผักซี่ครับผมผักซี่ซอยหรือว่าผักซี่ลาว ครับผมก็หอมแซ่บ มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เด้อครับเขียดตะโมก็ดีมื้อนี้เอาแต่เขียดตะโมกับเขียดขาค่ำเนาะ
แม่นป่นกระแสบเด้อจ้ะ
ครับป่นต้มป่นก็แซ่บครับผม
ป่นแห้งกระแสบป่นน้ำกระแสบเนาะจ้ะ
ครับผม คุณแม่
จ้าลูกหลานกะโศกหมานสำนีเด้อจ้ะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผมขอบคุณ FC ทุกแห่งทุกหนทุกตำบลทุกอำเภอครับผม ทั่วประเทศทั้งในและต่างประเทศครับผมขอบคุณหลายๆ ก่อนเสียมลาผ้าจากลูกหลานก็ขออำนวยอวยชัยเด้อครับให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญครับผม คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองครับผมให้สมมุ่งมาตรปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานเด้อครับไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้กะลูกหลานกะขออำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ